สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ หลังที่น้องมะนาวไม่ได้ออกกำลังกายมาเดือนกว่านะคะ เพราะว่าน้องมะนาวไปสักมาค่ะ สวัสดีพี่ๆป้าๆนาๆนะคะ วันนี้เราก็ได้มาว่ายน้ำออกกำลังกายรีแลกซ์นะคะ ล้างสารพิษอันออกไปนะคะ น้ำคลอรีนนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ นานๆทีค่ะนะคะ จะว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำเนี่ยค่ะ มีเด็กๆมาเล่นด้วยที่คอนโดน้องมะนาวนะคะ อากาศยามเย็นจะ6 โมงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มีสระว่ายน้ำค่ะ คือดีมากนะคะ นี่ค่ะ น้องมะนาวก็ได้ลงมานอนอิ่มนะคะ ก็ได้มาว่ายน้ำนะคะ เนี่ยจะออกกำลังกายแล้วก็ว่ายน้ำเสร็จน้องมะนาวก็จะไปออกกำลังกายนะคะเนี่ยค่ะสวยๆนะคะ เราจะว่ายน้ำกันนะคะ